เออเปิดเพลงดีกว่า เปิดเพลงด้วยเนาะ
เอาเพลงอะไรก็ได้ที่มันสนุกสนุกแค่นั้นแหละครับ
เพลงไฮไลท์
ผมร้องเป็นอยู่นะครับเพลงไฮไลท์ Are you okay
อืม Are you okay อ่ะ
ทำไมเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ดู
นานจัง
ร้องให้ดูเลย
น่าจะตึงน่าจะตึงใกล้ละใกล้ละ วัดชะตากันละ
ร้องให้ดูเดี๋ยวนี้
อ่ะร้องเพลง Are you okay หน่อยเลยพี่จะได้ไม่ต้องเปิด อ่ะเริ่ม เอาร้องเร็ว
วากิน่าฟากิน่าดู ดูวากิอู วากิน่าดูวากิน่าดูวาแกมดูวากิอู นะวากิดูวากิโนวากิ Amigo to go see, amigo to see, I don't get the I'm saying the world, my heaven,
โอ้ยได้มันมีต้องหลายเพลงเอาเพลงอื่นอีกมีไหมเพลงอื่นร้องได้ไหม เนี่ยเขากำลังยิงไฮไลท์กันเนาะร้องเพลงไฮไลท์เร็วพี่จะได้ไม่ต้องเปิด เองร้องเพราะกว่าคนเปิดอีก
ร้องได้ร้องได้
เอาเริ่มเลยเขายิงกันแล้วร้องเดี๋ยวนี้เลย
ว้า
เอาเร็วร้องพี่จะได้ไม่ต้องเปิดเพลงไฮไลท์เดี๋ยวเอาหนูร้องแล้วกันเอา
น่าเจ็บว่ะว่าแกดูว่ากิน่าดูว่าแกดูว่าจิอู ว่ากิน่าดูว่ากิน่าดูว่าดู ว่าจิอู ว่าดู
เอาเพลงโซล่าโซล่าโซล่าเคยฟังปะ
แกดูว่าจิอู
เอา ไฮไลท์กำลังมาไม่ร้องต่อแล้ว แต่หนูร้องเพราะกับเพลงก่อนที่เขาแต่งอีก เดี๋ยวพี่จะพาหนูไปร้องเพลง
โอ้
ตีนี้ชนะไปมา โอ้ร้องเพอมากเพลงไฮไลท์สุดยอด คิวไป3
เดี๋ยวผมแอดไปนะคะผมมีหนึ่งนะอย่าลืมดูชื่อด้วย
Okay.
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
9
Baby, I am playing by your rules.
สุดยอด
Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
เชิงตึง
Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood.
ไม่มี damage เลย
Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now.